สวัสดีครับ พบมาพ้อกันครับวันนี้ วันที่25นะครับ ตอนบ่าย ตอนนี้ก็ เคสด่วนครับเคสด่วน ส่ง นะครับ ทาง อำเภอมหาชนะชัยนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมรถให้เพิ่น เป็นแจ้งมาเมื่อกี้ เคสนี้ก็ส่งมือนะครับ ของเสี่ยวเพิงมันก็เตรียม ไว้ทาลูกค้า เอา ครับ ตอนนี้ก็ส่งบายๆครับ ขนส่งต่ำครับ เพิ่นกำลังเข้ามานะครับ ท่านมหาพาจวด วันนี้เพิ่นหมานนะครับส่งรถให้เพิ่น ครับชุดมาตรฐานนะครับของ M6240 นะครับก็เป็น RX 220 GA นะครับ 220 GA 2เมตร20นะครับตรงนี้ เป็นรถ ถึงลงมาใหม่นะครับสองคัน นะครับ ตัวนี้ก็ชุด ฐานไถนะครับ 246 FW นะครับชุดมาตรฐานของ M62 นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ครับ 49 ก็ได้นะครับ
กระบวนการคือใส่ว่าสำคัญ
57 62 นะครับ ใส่ตัวเดียวกันนะครับ
มันมีเยอะเลยว่ะ ประกันบ่ได้นี่เลยว่ะ
ครับเป็นเขามาเพิ่นตีเทิร์นเรียบร้อยนะครับพร้อมส่ง
นี่เลยว่ะ
นะครับมื้อนี้ ตอนนี้เขากำลัง เช็คให้ลูกค้านะครับ เขา
โอ้ยยังกำลัง
ขูดหมายเลขรถเพิ่นนะครับ ขูดหมายเลข รถให้ลูกค้าก่อนนะครับ เป็นรถรุ่นนี้นะครับ เป็นเกียร์ชัตเทิลนะครับบ่ต้องเหยียบคลัตช์เด้อพี่น้อง
แหมมันดังเลยอะ
M62 บ่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ถือว่าเป็น รถที่ นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรถขนาดที่พอใส่ นะครับรุ่น
ไปแล้วนะ
นะครับ ใส่ได้ดีนั่นนะครับสำหรับ M62 อาจารย์ตุ้ยเพิ่นไปตีเทิร์นเรียบร้อยนะครับได้ราคากันก็ส่งเลย นะครับเป็นลูกค้าเก่า ทางบ้าน แถวตำบลคูเมืองนะครับนี่ ช่วงนี้ก็ถือว่า ลูกค้าก็ ให้การต้อนรับดีนะครับช่วงใกล้ๆจะปีใหม่แล้วนะครับ ก็จะขูดหมายเลขไว้จด นะครับทะเบียนให้ลูกค้านะครับ หมายเลขเครื่อง นะครับ หมายเลขรถก็ที่ขูดยากแน่ เพราะมันอยู่ข้างในนะครับ
ต้อมเด็กมัน
อยู่ข้างใน
ตัวรถมาใส่บ่ได้ดิ ไม่ได้เลย ยังไงไว้ก็ใส่ไป กูบ่ได้หรอกข้าน
นี่ก็เป็นการขูดหมายเลขนะครับ ให้เพิ่น ขูดไว้เพื่อจดทะเบียนในลูกค้านะครับ เช็ค ความพร้อม แล้วก็จะออกไปนะครับอีกขั้นหนึ่งก็รอ กำลังตรวจนะครับเสียงดังแน่นะครับพี่น้องเพราะว่ามันบ่แน่น บ่ได้ขันให้มันแน่นนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าได้ยินเสียงแบบนี้ก็แสดงว่า ตัวนี้นะครับมันขันบ่ทันแน่น มันต้องอัดเข้าไปอีกจักหน่อย เสียง เข้าออกไหม เข้าออกไหม บางคนว่าเอ๊ะคือเป็นรถเก่าหรือเปล่าบ่แม่นนะครับ เป็นในความสั่นสะเทือนของ ไอ้ กันชนนะครับก้อนกาบ
พี่ ดังพี่
โอ้แม่นี่
แม่นดังแหวนดังแหวน
ว่างลง
นะ ดังแหวนนี่แหละ
ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ เข้าดัง
ออกไป
ล็อกเลย เป็นรถใหม่นะครับพี่น้องตัวนี้ เอาก็เตรียม พร้อมให้ลูกค้านะครับวันนี้ส่งมืออื่นสำหรับคันนี้นะครับแต่ว่า อีกจักหน่อยเดี๋ยวเอารถตัวนี้ไปส่งลูกค้านะครับ รอบสองนะครับตีเทิร์นนะครับ เขียนหมายเลขแล้วเดี๋ยวเราเช็คให้ลูกค้าทำความสะอาดเรียบร้อยก็จะเอาไปส่งเพิ่นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องนะครับขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่าน นะครับ ที่ไว้วางใจคูโบต้า ราษีไศลเลาเจริญเฮ้านะครับ สำหรับตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเนาะ กดไลค์กดแชร์นำนะครับแล้วก็ ขอให้โชคดีปีใหม่นะครับร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คง จะฝากไปแต่เพียงแค่นี้นะครับ ให้เพิ่นใส่เรียบร้อยแล้วก็ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดี ครับ